The former campaign advisor of a Southern California.
อดีตที่ ปรึกษาการหาเสียงของสมาชิกสภาเมืองในแคลิฟอร์เนียตอนใต้ประเทศสหรัฐ ถูกตัดสินจำคุก สี่ ปีเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เขาถูกกล่าวหาว่าทำหน้าที่เป็นตัวแทนของจีน โดยไม่แจ้งให้ทางการสหรัฐทราบ หยุนเหยาหนิง หรือที่รู้จักกันในชื่อไมซุน ทำงานเป็นที่ปรึกษาการหาเสียงในการเลือกตั้งสภาเมืองอาร์เคเดีย ชานเมืองลอสแองเจลิสในปี สองพันยี่สิบสอง เขาถูกจับกุมในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ อัยการกล่าวว่าเขาพยายามที่จะชักจูงนักการเมืองสหรัฐในประเด็นไต้หวัน และกดปราบผู้เห็นต่างชาวจีนในดินแดนสหรัฐ รวมถึงผู้ฝึกฝ่าหลุนกง ซึ่งเป็นวิชาการบำเพ็ญจิตใจที่ถูกปักกิ่งประทุษร้าย ซุนยังคอยติดตามประธานาธิบดีไช่อิงเหวินของไต้หวันอย่างเกาะติด ระหว่างเธอไปเยือนแคลิฟอร์เนียตอนใต้ในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสาม โดยรายงานความเคลื่อนไหวของเธอโดยตรงต่อเจ้าหน้าที่จีน นอกจากนั้นเขายังบริหารเว็บไซต์ข่าวที่มุ่งเป้าไปที่ชุมชนชาวจีนอเมริกันในท้องถิ่น โดยโพสต์เนื้อหาที่สนับสนุนพรรคคอมมิวนิสต์จีน